สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้กำลังค่ำลงแล้ว ดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับปลายไม้ แต่ว่าป้าเปียกลงมาหาคุณลุงที่สวนข้างล่างนะคะ แล้วป้าก็มาเจอความงามที่สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าที่สวยงามมากเลย สีม่วง มันเหมือนกับ เอ่อ เหมือนดอกบลูซันเวียที่ป้าซื้อมาเลย แต่อันนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ อยู่ที่สวนของเราเลย ว้าว นี่ถ้าเป็นตอนกลางวัน เอ่อ มันอาจจะแสงแดดเนาะ อาจจะมีแสงแดด ไม่รู้จะงาม หรืออันไหนจะงามกว่ากันเนาะ ระหว่างแสงแดดจ้าตอนกลางวัน แล้วก็ตอนนี้แสงแดดกำลังจะลาลับปลายไม้เนี่ย โอ้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าถ่ายใกล้ๆเลย ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย สวยงามจริงๆ โอ้โห เสียงนกก็กำลังบินจะกลับรังเนาะชีวิตคนเรามีสุขมีทุกข์ปนกัน เมื่อคราวสุขนั้นมีค่าเกินจะเฉลย ถึงคราทุกข์หนักไม่อาจสรรคำเปรียบเปรย เหมือนที่เขาว่า อันนี้เพลงเขาว่าที่ป้าเปียกก็ชอบร้องเป็นประจำเลยสำหรับเพลงนั้นนะคะ อืม ลงมาเจอดอกหญ้างามแล้วไม่อยากไปไหนเลยนะเนี่ยป้าเปียกอ่ะเออชีวิตติดดินของป้านะคะ ชีวิตติดดิน ดอกหญ้าก็อยู่ติดดิน แต่เขาเหมือนสูงมาก สวยมากเลยนะคะ ดอกงาม โอ้เยอะนะคะเนี่ยเยอะ แล้วโอ้โหอยู่ตรงโน้นก็เยอะ เดี๋ยวป้าไปถ่ายมุมโน้นบ้างดีกว่า ใกล้ที่คุณลุงนะคะโอ้มามุมนี้ก็ยิ่งเยอะนะคะ บรรยากาศดีดี เมื่อสักครู่นี้ป้าเปียกเห็นน้องเขียดน้อย กระโดดเต้นหยองแยงอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะว่าเอ่อดินเปียกที่คุณลุงรดน้ำต้นไม้นะคะ เขียดก็อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ มันจึงเป็นบรรยากาศที่โอ้โห แสนวิเศษมากเลยสำหรับป้าเปียกคนรากหญ้านะคะ ป้าเปียกดอกหญ้าที่ติดดิน โอ้ชีวิตคนเราจะอะไรมากมาย ไปดูฝูงนก ฝูงนกกำลังจะบินกลับรังเลยล่ะ จับภาพไม่ทันเลยไปแล้ว ว้าว ฝูงนกกำลังจะบินกลับรัง มันกำลังจะกลับบ้านละ โอ้โห คุณลุง บรรยากาศดีดี เนี่ย ชีวิตคนเราจะอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ แค่มีลมหายใจ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ ตอนนี้ป้าเปียกใช่ว่าจะไม่มีโรคภัยก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ป้ายังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ ยังไม่ได้ใช้ไม้เท้านะคะ เอ่อ แล้วทีนี้ โอ้โห เดินลงมาแล้วไม่ได้เดินลงมาเฉยๆด้วยจ้า ป้าก็เดินลงมาทำงานสวน มารดน้ำต้นไม้นะคะ คุณลุงก็ทั้งตัดหญ้าออกจากบริเวณรอบต้นมะม่วง แล้วก็ช่วยป้ารดน้ำด้วยนะคะ อืม นี่ คุณลุงบอกมีดอกหญ้าตรงนั้น บอกป้านะ คุณลุงก็บอกป้า คุณลุงรู้ว่าป้าจะชอบมาก แล้วก็จะมีความสุขมากที่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามแบบนี้นะคะ อืม ดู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  ดวงตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้า ยามตะวันลาลับฟ้า ถึงเวลาอธิษฐาน นี่เลยนะคะ โอ้โห สวยงาม สวยงาม จริงๆเลย เยอะนะคะ เยอะนะคะพี่น้อง ป้าถ่ายให้ดู คุณลุง คุณลุงรดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าก็จะกลับบ้านแล้วจ้า กลับบ้านก่อนนะดอกหญ้างาม เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมใหม่จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า มาถ่ายบรรยากาศตอนค่ำอีกก่อน โอ้โห มะม่วงสวนนี้ก็โตนะคะ ถ้าเรารดน้ำ ถ้าเอาปุ๋ยมาใส่ ถ้าคุณลุงมีเวลาเนาะ ป้าอยากจะเอาขี้ไก่แกลบมาใส่ เขากำลังออกดอกด้วยนะคะ โห กำลังออกดอกเยอะมากเลย ชีวิตคนเราก็อยู่ด้วยความหวัง ถ้ามะม่วงเหล่านี้โตนะคะ แล้วก็ออกดอกออกผล มันก็คงได้หลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ย ว้าว อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังยามเย็นนะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อน เขางามอยู่นะ งามงามกำลังออกยอดใหม่ก็มี หวัดดี ทำไมมาคนเดียวมาตัวเดียวละจ๊ะ มีนกวิเดยบินตามฝูงไป ฝูงเข้าไปก่อนแล้วนะคะ ดูโดดเดี่ยวจังเลยเนาะ อืม แต่ว่ามีป้าเปียกเป็นเพื่อนด้วยแหละ ไม่ต้องเหงาเลย ฮู้ ดีจังเลยอ่ะ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นจ้า ตอนนี้ป้าเปียกก็ขึ้นบ้านแล้วนะคะ เดินขึ้นมากำลังจะใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะ มองเห็นบ้านของป้าอยู่ตรงนั้นแล้ว ป้าก็เลยแวะถ่ายรูปซะหน่อยนะคะ อืม แวะมาถ่ายรูปตรงนี้นิดนึง รู้สึกว่าเพื่อนบ้านจะปลูกผัก เขากำลังรดผักของเขาอยู่เหมือนกัน ผักสวนครัวนะคะ ก็ปลูกหอมปลูกผักชีสะระแหน่อะไรแหละไว้กินเนาะ ความจริงสวนของป้าก็มีที่ปลูกเยอะอยู่เนาะ แต่ว่าป้าก็มันอยู่ไกลก็ปลูกอยู่ใกล้ๆบ้านก่อน ตอนนี้ยังเคลียร์ เอ่ออะไรหลายๆอย่างยังไม่เสร็จนะคะ ป้าก็เลยยังไม่ปลูกเยอะ เพราะว่าจะไม่มีเวลารดด้วย อันนั้นเพื่อนบ้านเพื่อนก็รดเนาะ รดน้ำต้นไม้ ปลูกผักปลูกดู ถ้าหญ้าไม่มีหญ้าบังอยู่ตรงนี้ มันก็จะเห็นแปลงผักของเพื่อนบ้านสีเขียวๆสวยงามเลยแหละนะคะ กำลังรดผักกันอยู่ตรงนั้นเลย อืม บรรยากาศดีจังเลยนะคะเนี่ย โอ้ มีเสียงนกร้อง มีเสียง เอ่อ บ้านหลังนี้เขาก็สวยอยู่นะคะ ว้าว กระท่อมชมจันทร์ก็มองเห็นอยู่ไกลๆ เมื่อสักครู่นี้ป้าซูม บรรยากาศก็ดีนะ อืม แต่มองมาที่สวนของป้าตรงนี้ มันก็มีเขียว มีหญ้าสีเขียวอยู่บ้าง เพราะว่าคุณลุงเพิ่งมาตัดออกเหมือนกันนะคะ ที่สวนนี้คุณลุงก็เพิ่งจะมาตัดหญ้าออกจากแถวโคนต้นมะขาม โคนต้นมะขามก็จะมีมะม่วงหิมพานต์แซมกันอยู่บ้าง ยางนาบ้างอะไรบ้าง เนี่ยหญ้ามันเขียวๆแบบนี้ แต่คุณลุงก็มาตัดออกจากรอบๆบริเวณโคนต้นไม้ เหมือนที่ป้าเล่านะคะ ถ้ามีเวลาเราคงจะเอาขี้ไก่แกลบมาใส่ มาปรับปรุงบำรุงสวน บำรุงต้นไม้ให้มันเกิดผลนะคะ ให้มันได้ผล แต่มะขามก็เกือบจะตายเหมือนกันนะ <laughs> เหลือไม่มากนะคะ เหลือกิ่ง เหลือกิ่งไม่เยอะ เพราะว่ามัน มันแห้งแล้ง ช่วงแรกๆเราตัดหญ้าออกไม่ทัน แล้วก็รดน้ำไม่ทันเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รดน้ำนะสวนนี้ ป้าลุงก็จะค่อยๆทยอยมารดนะคะ มารดน้ำแล้วก็อาจอาจจะนะ ถ้ามีเวลานะ ถ้าคุณลุงมีเวลา ก็อาจจะเอาขี้ไก่แกลบมาใส่บำรุง เหมือนกันนะคะสำหรับสวนนี้ โอ้โห ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยงามมาฝากในยามเย็นค่ะ มีทิวไผ่ด้วย มีหน่อไม้ด้วย สำหรับคลิปยามเย็นของป้าก็ฝากไว้เล่าสู่กันฟัง เห็นบรรยากาศที่ดีๆ สวยงาม ทำให้จิตใจก็ผ่องใส จิตใจก็เบิกบานมีความสุขนะคะ ยิ่งถ้ามีเวลาที่เดือนขึ้นเนาะ เราก็ชมจันทร์อยู่ที่บ้าน ว้าว ชีวิตก็ว้าวๆในวัยชราของเรา ความจริงเราว้าวมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เรามีแผนในการที่จะทำสวน แล้วก็ปลูกบ้านอยู่ที่บ้านสวน แล้วก็หาดอกไม้สวยมาปลูกเอาไว้ เพื่อรองรับวัยชราสำหรับตอนนี้ได้ชรา ได้เป็นคนสว อืม ได้วัยสว ได้วัยชราเป็นของตัวเองแล้วจ้า สำหรับ อ่า คุณลุง แล้วก็ป้าเปียก แล้วก็ ไม่ ไม่อะไรมากมายกับชีวิตนะคะ ก็อยู่กันเมาะๆแม่ๆ ตามประสาตายาย ให้กำลังใจ อ่า หลานในการที่จะให้หลานเรียนให้จบ เรียนหนังสือให้จบต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ